ฮะ ฮะ อ้าฮะ
ในวันเกิดปีที่สิบหกของนาง นิ้วของนางจะถูกทิ่มแทงด้วยเข็มปั่นด้าย
ไอ้พวกทาสชั้นต่ำแกเองสินะมาให้ฉันจัดการใช่ไหมล่ะหืมฉันจะจัดการพวกมันให้หมดด้วยพลังเวทมนต์ของฉันเออไหนดูซิว่ามันยังไง โอ้ โห สมองจะไหลทุกคนค่ะเยอะมากทุกคนคือท่ามันไม่เหมือนกันเลยอ่ะมันจำยากมากๆนะคะ โหซ้ายขวา X ซ้ายขวาซ้าย ฮะ เป็นการต่อยโดยใช้แบบว่ากระดูก
The woman was too stunned to speak.
คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ อู้ วาย อุ้ยชอบอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค พลังกดตรงไหนวะ หัว หัว ไปโยน
A few moments later.
จริงๆนะ โหเฮ้ยยากชิบหายเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ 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 อ้าฮะ เก๋ว่าฉันชอบจังเลยอ่ะฉันชอบตัวเนี้ย ฮะ ฉันอยากเป็นเมนตัวเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเป็นเมนตัวนี้นะคะ ฮะ ซ้ายลงลงบีใช่ไหม ยากนะเอาจริง มา แย่ขนลุก คือเป็นการสั่งเป็นการอัญเชิญกระดูกแบบว่าทีเล็กมาเลยเหรอ ชีจะโหดไปไหมเนี่ยเล่นมาลิฟิเซนไหมพร้อมกันนะคะเมื่อใดก็ตามที่หญิงสาวอายุครบสิบหกปีบริบูรณ์เธอจะเข็มพันด้ายทิ่มนิ้ว และสลบไปตลอดกาลจนกว่าจะได้รับจุมพิษจากรักแท้ เห็นไหมล่ะ Maleficent เริ่มเลย เดี๋ยวให้สู้กับใครดีวะสโนไวท์สโนไวท์อีสโนไวท์คือรับจบ บอกเลยว่าสโนไวท์รับจบตลอดนะคะเรื่องจริง ให้สมุนของชีเป็นเบลดีกว่า
Sonya Blade.
ไปเบลชีเป็นมิกกี้เมาส์ไปละกันโอเคไหม ฮึบฮึบ ฮึบ
Tremor.
ว้าย ปังว่ะ ภาคตัวละครหน่อยโอ้โหชิบหายแล้วแล้วเสียงชายแท้มากนะเสียง Maleficent โคตรชายแท้ เดี๋ยวขอเรียนรู้ก่อนนะโอเคปะขอเรียนรู้ก่อนนะเพราะมันยากจริงทุกคนค่ะ เริ่มเลยนะคะ
Living Forest.
เริ่มเลยนะ คะ
You fooled me once.
มานี่นะแม่หนูน้อย มาโดนเข็มพิษพันได้เอ้ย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  เชฟ มึงไม่ใช่หนูน้อยละ มึงไม่ใช่หนูน้อยละตรงเนี้ยบอกก่อน มาดูสย่างสย่าง ปูอลาสก้า หุย อืมไปเบลจัดการให้แม่ จัดการให้คุณแม่หน่อยนะโอ้ยโอ้ย ไปเบล จัดการให้คุณแม่หน่อยแล้วกันนะ เฮ้อนี่ไงล่ะพลังวิเศษป้องกันเพิ่มป้องกันหนึ่งเรียกแสง
เจ้าสมบัติผันแปรเป็นแก้วหนึ่งเรียกแรง สองเรียกเร็ว
หนึ่งเรียกแสง <laughs> หนึ่งเรียกแสงหนึ่งเรียกหนึ่งเรียกแสงนะคะไปค่ะเออไปเบลจัดจัดจัดคุณแม่ จัดเฮ้ยเออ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  มานี่ไป ฮัลโหลมิติ จัดให้คุณแม่หน่อยนะเอ้ยมานี่ไปจัดจัดไปจัดจัดให้คุณแม่ซะหน่อยนึงนะคะเออเออเออขึ้นไปมา เออ เบล ต่อ ไป โต๊ะ ไหปลาร้าไม่ใช่เชิงการเชิงการโหโคตรจะปังนะคะ บอกเลยว่าโคตรจะ ปัง
Round two. Fight.
ว้าย เอ้หืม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 เออเออเออเอ้ยมันหลบทันอืมอืมเอ้ยที่รักมันนี่มานี่ก่อนเลยที่รักนะคะมาเลยค่ะ มันมันกดยังไงวะมันไม่ขึ้นมาให้อ่ะ <laughs> กดยังไงวะ <laughs> ท่าอะไรวะลืม มาเลยค่ะ ไป โอ้ย ไปสโนไว้โต๊ะ มาออกมา ไปค่ะ มา มาเลยค่ะหอแก้วเจ็ดสมบัติ หอแก้วกูไปไหนแล้ว หอแก้วหอแก้วกูไปไหนมานี่ ไป หอแก้วคือสมบัติกูล่ะ มา เออไปกักขังมัน
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
If you want to be kind, disappear.
กักกักโอ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เอ้ว แกมันไม่ใช่สโนไวท์ของจริงนี่วะเออ ไป ไป อืมซอ
Finish her.
มาขอมันท่าอะไรนะลืมละเอาท่าแรกก่อนนะซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห ซ้ายขวาซ้ายไว
Quan Chi wins.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset reset ระบบนะคะ มาค่ะหนึ่งเรียกแรงสองเรียกอะไรสองเรียกแสง
One. Fight.
โอเค มาเลยค่ะนี่ไง มาค่ะ อุ๊ยมีอยู่ด้วยเหรออุ๊ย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  เออ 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 ไปนะคะไปค่ะปึ๊บไปค่ะหนึ่งทีอุ๊ย มา หนึ่งเรียกแสงเอ้ยแสงตรงนี้กูไม่เอาเว้ยเออเออเออ เออเออแม่เจ้าโว้ยแม่แม่เจ้าโว้ยออกมาสิวะเบล เบลช่วยกูด้วยเบล เบลไป ฮึบไปเบลเบลฮึบโอ้ยโอ้ย เอ้ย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 โซะ ไป และฮึบมา โซะ ไปไปไปเบลจัดการเขาอืมโอ้ ยา มานะคะ เฮ้ยมันยังไม่ตายอยู่เหรอเฮ้ยชิบหายแล้วไปเออเออเออหนึ่งเรียกแรงสองเรียกเร็วสามเรียกวิญญาณสี่เรียกป้องกันห้าเรียกโจมตีหกเรียกเพิ่มพูน ไป เอาเพื่อนใช้ก่อนเลยอันดับแรกนะคะมาเลยขอแก้วจุดสมบัติกูไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยเออเออ มาเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอืมอืมไปเบลอีเบลมึงช่วยกูก่อนเร็วๆอีเบลไปไหนของมึงนะน่ะฮะเบลหนูโอ้ยเบลเบลขาเบลเบลขาเบลขาอ๋อเออเออเออ ไปค่ะไปค่ะนี่ไงปึ้งปึ้งอ่า ไปค่ะไปปึ้งปึ้งนะคะไปไป ดูด กระชากวิญญาณนี่ไงล่ะคะไปปึ้งไปโต๊ะโต๊ะโต๊ะก่อนโต๊ะก่อน ไปอุ๊ยอุ๊ยอือหือ อืม ไปค่ะกระจกแก้วหอแก้วเจสมบัติ
Fatality. Fatality. Quan Chi wins.
โอเค ท่านี้นี่เองนะคะ หอ หอแก้วหอแก้ววิญญาณมากนะคะ
ไอแท้เจ้าสมบัติ
จกแก้วหอแก้วจกแก้วหอแก้วโอ้ my god ใครบอกนาอีแกคิดดีๆนะแกนาอีจริงๆหรอฉันจะอ้วกเลยเนี่ยฉันเรียนหมอมาฉันจะอ้วกเลยแกเอ้ยจกแก้วหอแก้ว ซ้ายลงลง บี นะคะมา ให้มันดูไปซะบ้างนะคะ มาหนึ่งสองสาม พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังไป งำ สัตว์วิญญาณแสนปี
Animality. Quan Chi wins.
สัตว์วิญญาณแสนปีทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขอจะเล่นเป็น Maleficent อีกตาหนึ่งนะคะแล้วก็ งั้นเดี๋ยวเราจะขอเล่นนะคะเป็นตัวต่อสู้ของเรา สวัสดีค่ะเฮ้ยเฮ้ย มา อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยอีโอลาเป็นไรอ่ะ อีโอลาเป็นไรอ่ะ มาอีโอลา ไปเบล เบลมายัง มาเบลจัดการเบล <laughs> ไม่เคยได้ไม่เคยได้อีเบลไม่เคยได้มาเบล ไป สู้เขาไปสู้เขาสู้เขาสู้เขา มาค่ะ อืมทำอะไรฉันคะหืมเอ๊ะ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 โอ้โห ไปค่ะหอแก้วหอแก้วไปไหนวะหอแก้วกูเนี่ยหอแก้วกูไปไหนวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงหอแก้วหอแก้วเจสมบัติกูแป๊บนึงหอแก้ว หอแก้วเจสมบัติกูทำไงวะหอแก้วอะ
A few moments later.
มาค่ะ
เจ็ดสมบัติเปิดออกพร้อมเครื่องแก้ว
อ๋อนี่หอแก้วเจสมบัติ ไปค่ะไปไปค่ะเฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ยทำไมฉันกดไม่ทันน่ะกดไม่ทันเออกดไม่ทันเออฮะเออ อ่ะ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  อ่ะอ่ะเออเออ เอออ่ะอ่ะโอ้ยกดไม่ทัน
Round
โอ้
fight!
อืมอืมอืมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อืมเฮ้ยเฮ้ย มันอ้วกใส่หน้าเราด้วยเหรอวะฮะ ไป ไปทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไรไป มา มิติ ลี้ลับพิศวงนะคะ เออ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  เอ เดี๋ยวเพลก ไปค่ะฮึบไปเบลสู้เขา เอาให้ได้เบล เบลเอาให้ได้เบลเบล เออเออเออ เออนี่ไงล่ะสิ่งที่ต้องเจอกับฉันเออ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 โอ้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  ไป เบล เยี่ยม เก่งมาก ต่อ ไป วิญญาณ ไป finish มันปัง โอเค
Not even a god.
แกก็คงรู้สินะ
Final round.
ฮึบ
Fight.
เออเออเอออีเออเออเออ ฮะ เฮ้ยเออ เออโอ้โอ้ที่เผลอที่เผลออีเบลไป ไปฮึบ พลังค่ะเออเออเออ มันมันเก่งว่ะมันเก่งว่ะมันเก่งว่ะแกชิบหายละ ไปเออ เออมันถอดหัวมันถอดหัวว่ะเออ เออ เบลไป เออ เออเออเออฉันจะตายว่ะแก ไปก่อนค่ะ เออเอ้ย เอ้ยชิบหายแล้วกูแพ้แล้วเนี่ยแพ้เนี่ยแพ้นะแพ้ เออเออ
Finish him.
เออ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 อีโอลาฟมึงนี่มันชั่วจริงๆฮะ ฮะ ฮะฮะ
Havik wins.
โอ้ยหนูมันจะ finish ฉันนะทุกคน ขอแก้แค้นมันหน่อยได้ปะขอแก้แค้นอีโอลาฟหน่อยได้ปะ เดี๋ยวฉันจะให้ไดโนเสาร์กินมันเลยดีไหมไม่เอากระจกฟาดมันดีกว่ากระจกตกลงมาดีกว่าอันนั้นโหดกว่านะคะ มาค่ะ ไปไปค่ะ ไปฮึบ เฮ้ยอืมอืมอืม มานี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ฮึบ อ่ะอ่ะอ่ะ มาค่ะ เฮ้ยไป เออถ้าฉันชอบท่านี้มากไปนะคะ เออ ไปไปดึง ไปพลังวิเศษมากนะคะ ไปชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย ไป เฮ้ย ไปตัวเขา อืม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  เฮ้ย ชิบหายแล้วมันจะไปนะโบฉันปะ อย่านะอย่านะ อย่านะโอเคค่ะ เกือบไปเกือบไปอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอาจจะกลับมาพลิกเกมได้นะคะเพราะว่าอันนี้ฉันไม่ได้ ฉันเริ่มเพิ่งเริ่มฝึกนะ นี่ไงล่ะไป ซบ ฮารุมบาลาฮาพูลา มานี่ค่ะ ฉันคือตัวร้ายที่รักเธอตัวร้ายทางนี้ ทางนี้โว้ยทางนี้โว้ยเออเออเออ เออเอออ้วกใส่หน้าเหรอฉันไม่ชอบคนนี้อ้วกใส่หน้าฉันไปเบล เบล ไป ไป อืมอืม โอ้โห มานี่เบลจัดการจัดการเบลไป เบลระวัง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 มันจะไฟหน้าบอลเบลระวังระวังไฟหน้าบอลเบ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 ล เฮ้ย ไป จัดการให้หน่อย ยังไม่ตายเหรอวะ ฮึบ มาค่ะ ให้มันรู้ซะบ้าง ไปเบล ไป อืมให้จบและ ไปลูกสมุนของฉันเอามาตรงนี้ปึ้งโซะ ปึ้ง finish ยัง
Finish him.
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด
Fatality. Quan Chi wins.
ก็แค่นั้นล่ะสมบังอาจมาท้าทายอำนาจของแม่มดอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรแฟรี่อย่างฉันได้ยังไงกันล่ะ <laughs> อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Maleficent นะคะพลังของ mod Maleficent นะคะในร่างของควานชีคือบอกได้เลยว่านะคะแม่มดหมอผีวิญญาณปีศาจอัญเชิญเทพเทพยาศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะแถมยังมีความหอแก้วเจ็ดสมบัติเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะวิญญาณแสนปีเอ่ยอะไรเอ่ยด้วยคุณแม่ปังมากถ้าอยากจะให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าเมนต์บอกกันมาได้นะคะเดี๋ยวจะไปเล่นให้หมดเลยโอ้ยเหนื่อยมากเลยอะเล่นเกมนี้เหนื่อยจริงๆนะทุกคนคะ